สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Woranan Kwansiri ตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านชวึก โรงเรียนบ้านชวึกมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสอง คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ดิฉันได้รับมอบหมายจากทางหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ให้รับผิดชอบการเรียน ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก คลิปแรงบันดาลใจนี้นะคะ ดิฉันได้เลือกแผนการสอนเรื่องรำวงมาตรฐาน สาระนาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด มาสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนในชั้นระดับประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า คน แต่วันนี้นักเรียนมากันแค่ สิบ คน เนื่องด้วยนักเรียนอีก ห้า คนที่ขาด ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์สายพันธุ์ เอ ค่ะ ก็คือติดกันในห้องนะคะ แล้วก็เลยวันนี้ก็เลยเหลือแค่นักเรียนแค่จำนวน สิบ คนค่ะ และในห้องของนักเรียนชั้นป สี่ นี้นะคะ ก็ยังมี เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เรียนร่วมอยู่ด้วยหนึ่งคนคือเด็กเด็กคนนี้หนึ่งคนก็คือเด็กคนนี้มีความบกพร่องทางด้านสายตานะคะ ปัญหาที่พบในการสอนก็คือเด็กไม่กล้าแสดงออก และก็ยังรำไม่ค่อยตรงจังหวะ และก็ยังรำไม่ค่อยคล่องนะคะ เนื่องจาก เวลาในการสอนไม่เพียงพอ ดิฉัน จึงต้องใช้ เวลาในการสอนในคาบหน้า ฝึกทบทวนนักเรียนอีกครั้ง แล้วก็จะฝึกนักเรียนให้คล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาของดิฉัน ก็คือฝึกนักเรียนที่ไม่คล่องยังรำไม่คล่องค่ะ ในช่วงพักกลางวันหลังทานอาหารเสร็จ แล้วก็มอบหมายให้นักเรียนที่รำคล่อง ช่วยดูนักเรียนในกลุ่มที่ยังรำไม่ค่อยคล่องด้วยค่ะ แล้วก็เนื่องด้วยสภาพโรงเรียนที่มีการเรียนร่วมเด็กปกติ กับ เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ จึงทำให้ครูต้องฝึกเด็กพิเศษหรือดูแลเด็กพิเศษเป็นอย่างดี แล้วก็ ฝึก ทั้งเด็ก ฝึกเด็กพิเศษ อ่า ก็ต้องครูต้องดูแลเด็กพิเศษเป็นอย่างดี เพราะอ่าจะต้อง ฝึกเขาตัวต่อตัวด้วยค่ะ เพราะก็จะนัดเขาในช่วง อ่าพักกลางวันหรือช่วงเลิกเรียน ฝึกเขา ให้เขา ทำให้ได้ตามความสามารถของเขาไม่ได้แบบแบบว่า ฝึกจนอยากให้เขาได้เหมือนกับเด็กปกตินะคะ แล้วก็ คุณครูก็ยังต้องฝึกเด็ก ปกติให้มีความกล้าแสดงออก แล้วก็ปฏิบัติท่ารำให้ถูกต้อง แล้วก็ รำให้ตรงกับจังหวะ แล้วก็ เด็กทั้งสอง เด็กทั้งสองก็คือเด็กทั้งเด็กปกติ แล้วก็เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ดิฉันก็สอนให้เด็กมีสุนทรียภาพในการแสดงนาฏศิลป์มากยิ่งขึ้น ผลจากการแก้ไขของดิฉันก็คือ นักเรียนมีการปฏิบัติท่ารำได้ถูกต้อง ร้องได้ ถูกต้อง แล้วก็ปรบมือ กับการร้องเพลงได้ตรงจังหวะ และก็กล้าแสดงออกได้มากยิ่งขึ้น จากการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นป สี่ ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้ให้ ใบงาน ในการ เป็นเป็นการประเมินผลลัพธ์นะคะ ดิฉันไม่ได้ให้อ่าเป็น อ่า เป็นการทำใบงานอย่างอื่น เนื่องจาก มีเด็กที่มีสัญชาติลาว แล้วก็สัญชาติกัมพูชาเรียนรวมอยู่ด้วยจำนวน สี่ คนนะคะ จึงทำให้เด็กที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ย ใช้เทคโนโลยีต่างๆในการทำงานไม่ได้ เพราะว่าเขาขาดแคลนโทรศัพท์ แล้วก็เทคโนโลยีเหล่านี้นะคะ และสุดท้ายครูก็มีความคาดหวังว่าจะให้นักเรียนชั้นป สี่ นี้นะคะนำการแสดงรำวงมาตรฐานไปใช้ในโอกาส ต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายจากชุมชนหรือตามที่ได้รับมอบหมายจาก โรงเรียนนะคะ ถ้าจากการที่รับมอบหมายจากชุมชนก็จะมีพวกงานลอยกระทงงานสงกรานต์ก็สามารถนำเด็กชั้นป สี่ นี้ขึ้นไปแสดงในการแสดงต่างๆได้เลยค่ะ โดยที่ครู ก็ต้องฝึกซ้อมเพิ่มขึ้น อีกนิดเพื่อความสวยงาม และก็แต่งตัวแต่งหน้าให้นักเรียนออกไป รับใช้งานชุมชนได้อย่างสวยงามค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้งสามนะคะที่ เมตตาแล้วก็ดูคลิปแรงบันดาลใจของดิฉันจนจบ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ